โซเชียลต่างๆ นักเรียนจะทราบว่าตอนนี้ ที่เป็นกระแส แล้วก็อยากให้นักเรียนรับรู้นะครับ แล้วก็ตระหนักก็คือเรื่อง การระบาดนะครับของ ไวรัสโควิด -19 นะครับ ถ้านักเรียนติดตามข่าว ตอนนี้ผู้ติดเชื้อนะครับ รวมประมาณเกือบ 700 นะครับ อย่างล่าสุดนะครับ ที่ครูดูเมื่อเช้าเนี่ย 689 นะครับ ทีนี้มีจังหวัดหลายจังหวัดนะครับ ซึ่งอยู่ไกลจากเรา แต่นะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ยรายงานว่าจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับเราคือจังหวัดสระบุรีนะครับ 3 รายนะครับเดี๋ยวรอการแถลงยืนยัน ทีนี้ นะครับ เราอยู่ด้วยคนหมู่มากนะครับ โรงเรียนมีมาตรการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็นักเรียนรับแอลกอฮอล์นะครับ ทีนี้หน้ากากนะครับที่ครูสังเกตดูอย่างช่วงเช้าเนี่ยตอนที่นักเรียนเข้าแถวเนี่ยบางคนก็ไม่ได้สวมนะครับ ดังนั้นนะครับ โรงเรียนกำหนดมาตรการนะครับ เข้ม นักเรียนต้องสวมหน้ากาก 100% นะครับ และจุดต่างๆที่มีแอลกอฮอล์วางอยู่นะครับ ตามอาคารนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะขึ้นไปเรียนในช่วงที่เปลี่ยนคาบเรียนให้นักเรียนฉีดด้วยนะครับ แล้วก็ ขอความร่วมมืออีกอย่างหนึ่ง คือนักเรียนอย่านำไปฉีดเล่นนะครับ อันนี้จากฝ่ายบริการเลยนะครับ เพราะว่าเตรียมไว้ให้นักเรียนแล้วเนี่ย นักเรียนบางคนเอาไปฉีดเล่นนะครับ อันนี้เน้นย้ำให้นักเรียนตระหนักแล้วก็ปฏิบัตินะครับ ทั้งครูและนักเรียนนะครับ ในส่วนของ เรื่องแจ้งนะครับ จากงานห้องสมุดนะครับ กิจกรรมและการอ่าน หลังจากเลิกกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ ให้หัวหน้าห้องทุกห้องนะครับ ไปรับบันทึกและการอ่านที่ห้องสมุดนะครับ ในส่วนของ การสอบธรรมศึกษานะครับ ที่จะสอบในวันพฤหัสที่ 24 นี้นะครับ นักเรียนคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองสอบห้องอะไรนะครับ มีรายชื่อเข้าสอบ หรือเปล่านะครับ ให้นักเรียนไปดูได้ที่บอร์ดนะครับ ด้านหลังครูเนี่ยครับคือบริเวณด้านล็อกกลางอาคาร 4 นะครับ ว่านักเรียนสอบห้องไหนนะครับ ให้นักเรียนไปดูนะครับ ก่อนถึงวันสอบนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายนะครับ ในส่วนของการติวธรรมศึกษานะครับ